คู่มืออธิษฐานอดอาหารแห่งชาติ สี่สิบ วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับ กปท และกปภ สี่สิบ วันอธิษฐานแห่งชาติ ชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรร สดุดี สามสิบสาม ข้อที่ สิบสอง
วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ชีวิตนี้ขอมอบถวาย ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้า การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร ในพระธรรมฟีลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ด อ่านฟีลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ข้าพเจ้าคาดหมายและหวังว่าจะไม่ได้รับความละอายใดๆเลย แต่โดยความกล้าหาญอย่างยิ่ง พระคริสต์จะทรงได้รับการยกย่องสรรเสริญในร่างกายของข้าพเจ้าในเวลานี้ ดังเช่นที่เคยได้ตลอดมา ไม่ว่าจะโดยชีวิตหรือความตาย เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้า การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร ถ้าข้าพเจ้ายังจะมีชีวิตอยู่ในร่างกาย ข้าพเจ้าก็จะทำงานให้เกิดผล แต่ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะเลือกฝ่ายไหน ข้าพเจ้าลำบากใจระหว่างสองฝ่ายนี้ คือว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะจากไปเพื่ออยู่กับพระคริสต์ซึ่งประเสริฐกว่ามากนัก แต่การที่ยังอยู่ในร่างกายนี้ก็จำเป็นมากกว่าสำหรับพวกท่าน อัครทูตเปาโลได้เขียนจดหมายฝากไปถึงพี่น้องในคริสตจักรในเมืองฟีลิปปีเป็นพยานว่าแม้ท่านกำลังเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากอย่างหนัก แต่ท่านไม่ได้ท้อใจ หรือคิดอยากตาย หรือหมดกำลังใจในการติดตามและรับใช้พระเจ้า แต่ท่านยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้า และปรารถนาที่จะได้อยู่กับพระเจ้าเสมอ หากต้องจากโลกนี้ไปก็เป็นกำไร แต่ถ้าเป็นน้ำพระทัยให้มีชีวิตอยู่ ก็จะปฏิบัติงานของพระคริสต์ให้ดีที่สุด ท่านขอเลือกการถวายเกียรติแก่พระเจ้า และนำความรอดไปสู่คนอื่นให้มากที่สุด ท่านไม่ได้ละอายใจในการติดตามและรับใช้พระเจ้า แม้จะเกิดเรื่องที่ไม่คาดหวังก็ตาม เพราะการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร เพราะท่านจะได้ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ในแผ่นดินสวรรค์เป็นนิจนิรันดร์ ถ้าข้าพเจ้ายังจะมีชีวิตอยู่ในร่างกาย ข้าพเจ้าก็จะทำงานให้เกิดผล ข้าพเจ้าครุ่นคิดว่าการตายเพื่อพระคริสต์กับการอยู่เพื่อพระคริสต์อันไหนจะยากกว่ากัน บ่อยครั้งที่เราชอบพูดว่าเรายอมตายเพื่อพระคริสต์ได้ เหตุว่าการตายเพื่อพระคริสต์ไม่ยากเลย แต่การอยู่เพื่อพระคริสต์ต่างหากที่ยากมากจริงๆ การใช้ชีวิตแบบถวายเกียรติพระเจ้า โดยการปฏิบัติงานให้เกิดผล เป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับผู้อื่นนั้นยากกว่า เปาโลรู้สึกลำบากใจ ถ้าต้องเลือกระหว่างสองอย่างนี้ แน่นอน การจากโลกนี้ไปอยู่กับพระเจ้านั้นเป็นกำไรชีวิต ได้พักผ่อน และมีสามัคคีธรรมกับพระเจ้า และเหล่าทูตสวรรค์ และท่านเองก็ไม่เสียดายวันเวลาที่ผ่านไปในโลกนี้ เพราะท่านได้รับใช้พระคริสต์อย่างเต็มที่แล้ว อีกทั้งรับใช้พี่น้องในพระคริสต์ในเมืองต่างๆที่ห่างไกล แต่ท้ายที่สุด เปาโลก็เลือกที่จะอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้า จนถึงวินาทีสุดท้ายบนแผ่นดินโลก เพื่ออาณาจักรของพระคริสต์จะขยายเขตแดนออกไปจนสุดขอบฟ้า ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาในสวรรค์ ขอที่พระเจ้าจะทรงยกชูใจของข้าพระองค์ในทุกครั้งที่ข้าพระองค์รู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังและเรี่ยวแรงของลูกขึ้นใหม่ ที่ลูกจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์และทำพระมหาบัญชาของพระองค์ให้สำเร็จก่อนที่จะจากโลกนี้ไปเพื่อรับกำไรจากพระองค์ และหัวข้อสำหรับอธิษฐานเผื่อประเทศไทยในวันนี้ อธิษฐานเผื่อจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอพระเจ้าอวยพรที่เราจะเห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในกลุ่มผู้นำหลักเพื่อที่จะขับเคลื่อนนิมิตหนึ่งหนึ่งหนึ่งให้สำเร็จ และขอพระเจ้าที่จะทำลายอำนาจมืดในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่จะไม่มีอำนาจใดที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าพระเจ้าของเรา และเราอธิษฐานเผื่อคนรุ่นใหม่ ขอพระองค์เสริมกำลังและเสริมสร้างเขาในทุกๆด้าน เพื่อพวกเขาจะสานต่องานอาณาจักรของพระเจ้า สืบไปเป็นนิจ เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สุดท้ายนี้หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปันสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องส่งต่อพระพรผ่านการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และติดตามข่าวสารได้ผ่านทาง ไลน์ Official โดยพิมพ์ at Love Thailand หรือช่องทางอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่รายละเอียดลิงก์ด้านล่างนี้ และสามารถแบ่งปันพระพรโดยการกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาในแต่ละวันแจ้งเตือนพี่น้องร่วมกัน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน